เมย์เผยโมเมนต์ดีๆแม้เลิกราไปแล้ว เจถึงกับขอบคุณไม่วายดราม่าอีก มิตรภาพสวยงามไม่วายดราม่าจนได้ เมย์พิชญ์นาฏเผยโมเมนต์ดีๆแม้เลิกราไปแล้ว เจธนาทิพย์ถึงกับขอบคุณ ไม่วายดราม่าอีก เผยโมเมนต์ดีต่อใจ นักแสดงสาวเมย์พิชญ์นาฏกับเจธนาทิพย์หรือเมสซี่เจ กัปตันทีมชาติไทยชื่อดังอดีตแฟนหนุ่ม ล่าสุด สาวเมย์พิชญ์นาฏโพสต์ภาพตัวเองที่กำลังนั่งอยู่หน้าร้านคาเฟ่มิก้าที่ฮาร์กบิลดิ้งสวนลุมพินีร้านของหนุ่มเจกับโค้ชอ้นรังสรรค์กุนซือโปลิศเทโร เอฟซี โดยสาวเมย์โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าร้านปาท่องโก๋หายไปไหนเนี่ย แม้ไม่ได้แท็กหาหนุ่มเจธนาทิพย์แต่นักฟุตบอลหนุ่มก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของสาวเมย์ด้วยว่าขอบคุณมากๆครับ ทั้งยังได้แชร์ภาพดังกล่าวลงใน ไอ จี Story และสาวเมย์ก็ได้รีโพสต์ของหนุ่มเจธนาทิพย์ด้วยนั่นเฟียดเพื่อนซี้สาวเมย์เข้ามาแซวหนุ่มเจด้วยว่าจำเราได้เปล่า ซึ่งหนุ่มเจก็คอมเมนต์ตอบว่าจำได้สิพี่ โมเมนต์สวยงามทำเอาแฟนคลับถึงกับคอมเมนต์กันรัวๆอาทิมิตรภาพที่ดีแอดเมย์พิชชี่น่ารักชอบๆค่ะ มิตรภาพเป็นสิ่งที่สวยงามครับแอดเจธนาทิพย์แอดเมย์พิชชี่น่ารักค่ะ เป็นต้น ก่อนจะมีดราม่าเบาๆ กับคนที่มาเชียร์เจ และคนที่ไม่เห็นด้วยไปอีก ขอขอบคุณภาพเมย์พิชญ์นาฏเจธนาทิพย์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ข่าวสดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ